สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นแบรนด์ของ Abu Garcia นะครับ Abu Garcia รุ่น Ambassadeur สี่หกศูนย์หนึ่ง ซี ครับ ตัวนี้เป็นรอกอ่าหมุนซ้ายนะครับหมุนซ้าย Made in Sweden ครับ ก็ ริ้วรอยตามที่เห็นเลยครับโดยรวมก็ ยังดูดีดูสวยอยู่นะครับก็มีริ้วรอยการใช้งานจากเจ้าของเดิมมาอยู่บ้างครับ หมายเลขตรงนี้ยังอยู่ชัดเจนครับ ขนาดจุสายก็นี่ครับตามที่เห็นเลยครับ ก็หมุนเดินหน้าเงียบครับ หมุนซ้ายนะครับผม ไม่ถนัดถนัดหมุนขวาก็จะหมุนประมาณนี้ครับหมุนลื่นประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกตินะครับ ต่อไป free spool free spool ก็ ลื่นประมาณนี้ครับ หัวเกียร์สายก็หมุน หมุนลื่นไม่สะดุดครับ ส่วนระบบเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่นะครับ ก็ทางเพจก็มีลงขายทุกวันครับวันละประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ ตัวครับ ใครสนใจก็ลองแวะเข้าไปดูได้ครับ